ใหญ่นะดูดิ
ไหนอะ
ดูไกลๆยังใหญ่เลย
โอ้อนาคอนด้าครับ
นี่ จะไม่ให้ผมเข่าอ่อนได้ไง
ไม้หาอะไรไม้แบบมีงูด้วยนี่
นี่ ทางนี้น่าจะห่างไหมหรือหัวดูดิมันตายเพราะว่าอะไรนี่
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเรามาเจอ พี่โหน่ง ไม้แบบนี้มีแบบนี้ด้วยนะครับนี่ <laughs> โหดแท้ตัวใหญ่ขนาด
หลามหรือเหลือมหลามนี่
มาแล้วครับ หลอดแห้วแล้วครับผม น้องกักตุนนะครับผม นี่นะครับผม ช็อตเด็ด น้องกักตุน ตัวสีดำ โอเคนะครับผม หลอดแห้วแล้ว น้องกักตุนตัวสีดำนะครับของน้าเจินจาเมก้านะครับผม นี่ครับผม ช่อนก็ ไซส์เค็มนะครับไซส์ปลาเค็ม ตัวที่สองครับ มาอีกแล้วครับน้องกักตุน นะครับผมงัดลอย ไซส์ก็ไล่เลี่ยกันครับ ลอกอาบูกาเซียนะครับผม โปรแม็ก แต้มสองครับ นี่ครับผม